สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Theroommaker นะครับ
ครับผม
เราทำคลิปมาหลายปีแล้วเนาะแล้วก็เราเผยไตเผยเคล็ดลับเผยวิธีการในการทำบ้านไปจนจะหมดกระบุงและหมดเคล็ดลับแล้ว
ใช่ พอหมดเดี๋ยววนใหม่ คนลืมเดี๋ยววนใหม่แต่ว่าอีกหนึ่งเคล็ดลับเลยเวลาเราทำบ้านเพื่อการลงทุนจะพลาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของต้นทุนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพามาดูอีกหนึ่งเคล็ดลับหนึ่งนะครับคือการใช้เงินอย่างคุ้มค่า
<laughs> ใช่ ทำยังไงเพราะว่าไอ้การรีโนเวทบ้านอ่ะบางทีเราบอกว่าเราใช้ตังไป3
ครับ
ล้านบ้าง4 ล้านบ้างแต่อันนั้นคืออยู่ในการประหยัดแล้วนะประหยัดแล้วทำยังไงออกมาให้สวย
ใช่ ใช่ทำยังไงให้3 ล้านแล้วดูเหมือน3 ล้าน 5
เฮ้ย นิดเดียวขึ้นมานิดเดียวเองเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวก็พอละจริงๆอ่ะมันได้นิดหน่อยอย่างสมมติว่ายกตัวอย่างว่าเช่นแบบแท้ง
อ๋อโอเค
8,000 แต่ซื้อได้ 7,000 คือมันแค่แบบนิดๆหน่อยๆแต่หลายๆนิดๆหน่อยๆในบ้านเนี่ยรวมกันมันก็เป็นก้อน
อ๋อ มันก็รวมกันเป็นประหยัดได้เป็นแสนนั่นแหละนะครับ
ใช่ใช่งานเนี่ยเขาจัดกันบ่อยมาก ไบเทคบางแค
<laughs> บางนาก็พอ
บางนา
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไบเทคบางนานะครับกับงานที่จัดขึ้นในตอนนี้นะครับเป็นงาน
ครับ ครับ
Expo ดีๆนะครับก็คือไทยวัสดุ x BNB Home EXPO 2024 นะครับต้องบอกว่าเป็นงานใหญ่โปรแรงเพื่อบ้านจริงๆนะครับหลายๆอย่างที่เรามาซื้อในวันนี้นะครับจะเป็นการเอาไปใช้กับบ้านหลังปัจจุบันที่ใกล้จะเสร็จและในปี
ถูกต้องถูกต้องเดี๋ยวเราจะทำ
2024แล้ว
Open House ด้วย
ใช่แล้วก็จะประกาศให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีการทำจัดกิจกรรม Open House ก็คือเรียกแฟนรายการนั่นแหละนะครับมา
มาชมกันใครที่อยากรีโนเวทบ้านไม่มีที่ไหนให้คุณได้ดูบ้านตัวอย่างรีโนเวทจริงมาดูที่นี่ได้
ชมบ้าน ใช่ ใช่
ค่าบัตร20 บาทเท่านั้น
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บอ่ะ
ไม่ใช่ดูฮิปโปนะครับ
ก็ติดตามข่าวสารในช่วงเดือนตุลาในเพจ Theroommaker ไว้นะครับว่าจัดขึ้นวันไหนจองมายังไงอะไรยังไงเนาะเชิญชวนมาดูวันนี้ก่อน
ได้ ครับ วันนี้ แล้วเราก็มาซื้อของจริงๆด้วยอันนี้ไม่ใช่แบบรับเงินรีวิวอะไรแล้วมารีวิวนะครับ
ใช่ ไม่ใช่มาแล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายเสร็จแล้วกลับไม่ใช่
รับเงินค่าจ้างกลับไม่ใช่คือเราใช้จริงซื้อจริงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปรูดบัตรเลยเพราะว่าตั้งใจจะมาซื้อของอยู่แล้วมาช่วยแบบว่าประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่างานเนี่ยของดีราคาถูกคุณต้องมา
ครับ ใช่ เพื่อคนกำลังจะทำบ้านจริงๆนะครับแล้วต้องบอกว่ามันเป็นการลดแรงลดคุ้มจริงๆเพราะว่าเขาลดสูงสุดถึง
ครับ ใช่
80% อันนี้คือล้อฟรีรอแล้วอ่ะ
ไปเลยไหมซื้อหลายอย่างซื้อหลายอย่างเดี๋ยวไม่ทัน
ไปรอเลยนะครับไป
อย่างแรกเลยนะครับเข้ามาหน้างานคุณต้องหยิบโบชัวไปก่อนเลยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะรู้
อันเดียวก็พออันเดียวก็พอ
เดี๋ยวเขามาแย่งโปรโมชั่นเราเอาไปซ่อนก่อน
อ๋อ นี่คุณจะเอาไปห่อพัสดุขายอะไรด้วย คือต้องบอกว่านี้เทคนิคแรกนะครับจะได้ไม่หลงทางก็คือดูวาร์ปกันก่อนเพราะว่าในงานนี้จัดขึ้นใหญ่จริงๆแล้วก็มีถึง2แบรนด์ยักษ์ใหญ่จัดคู่กันก็คือไทยวัสดุที่เราคุ้นเคย
อ่าฮะ ครับ
สีแดงแล้วก็ BNB Home ก็คือสีเขียว
เอ้ยผมชอบเลย BN Home 39
ไม่ใช่อันนี้อะไรวะเนี่ยคุณก็หยิบโปรชัวร์ไปหน่อยซึ่งเขาแจกฟรีนะครับแล้วก็จะได้ดูส่วนลดโค้ดอะไรต่างๆอย่างเงี้ยดูราคาสืบราคากันไปก่อนจะได้ไม่ต้องเดินกันตาแตกนั่นเองนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศภายในงานกันดีกว่า
โอเคแล้วเราต้องเอาไปไหม
ไป อันเดียวก็พอ
โอเค
ต่อมาอันนี้คือบรรยากาศในงานแล้วนะครับเป็นบรรยากาศของไบเทคบางนาที่คุณคุ้นเคยนั่นแหละเป็นฮอลล์ใหญ่ๆกว้างๆติดแอร์นะครับแล้วก็เดินสบายๆฉ่ำๆกันได้ทั้งวันนะพาลูกพาหลานพาครอบครัวมาได้เลยแต่สิ่งที่เราจะพูดก็คือพอมันเป็นบรรยากาศของฮอลล์กว้างๆแบบนี้นะครับบางคนมาแล้วหลง
ครับ หลง
ไม่เคยมาไม่ต้องกลัว
หลง
สามารถดูป้ายดูธงนะครับที่ทั้งไทวัสดุและ BNB Home เขาติดไว้ได้เลยเขาแบ่งหมวดหมู่ไว้อ๋อ
อ่ะ ถ้าสมมุติ ถูกต้องช่างกล้องโทรมาเมื่อเช้าว่าตอนนี้เนี่ยที่ห้องน้ำเนี่ยขี้ไม่มีน้ำใช้นะครับ
<laughs>
เราเล็งเลยเห็นป้ายแล้ว
อ่ะ คือพี่จะมาซื้อดอสถังเก็บน้ำ
ใช่ไปปั๊มน้ำก่อนไหม
ไปได้เลยครับ
โอเค
ต้องบอกว่าถ้าคุณมาเดินงาน Expo อย่างนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่คุณได้เลยคือคุณจะได้เจอกับแบรนด์ที่เขาออกมาจัดบูธ
ทุกรุ่น ทุกรุ่น
แล้วก็จะได้เห็นนวัตกรรมของเขาได้สอบถามข้อมูลเขา
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะจบการขายคือจะสั่งซื้อไปเลยเนี่ยก็
ซื้อได้เลย
ซื้อได้เลย
เอากลับบ้านเลย
เพราะว่ามีราคาดีด้วยนะครับโปรราคาดีด้วยเดี๋ยวเรามาเลือกกันว่าเราจะได้รุ่นไหนนะครับ
ถูกต้อง ซื้อเลยซื้อเลย ครับ ฮัลโหล อันนี้คุณก้องไหมเนี่ย
ใช่อันนี้โทรถามช่างกล้องอยู่
ผมจะซื้อปั๊มไปใช้ที่บ้านนะครับมันควรจะต้องใช้กี่วัตต์
350นะครับผม
350เอาเป็นปั๊มแบบเบนซินหรือว่าเป็นดีเซล
คนละปั๊ม
เอาเป็นดีเซลครับเป็นรถกระบะครับผม
ดีเซล350รถกระบะโอเคครับ
ซึ่งเมื่อกี้นะครับเรามีการโทรสอบถามผู้รับเหมาเรานะครับว่าตัวถังเก็บน้ำที่มาคู่กับปั๊มน้ำเนี่ยเราจะซื้อรุ่นไหนนะครับเราสามารถเอาขนาดของบ้านจำนวนชั้นนะครับแล้วก็แรงดันที่อยากได้นะมาคุยกับเขาคร่าวๆก่อนเขาก็จะแนะนำเราได้นะครับอันนี้เราได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่าชิ้นแรกนะครับเราได้ไปแล้วก็คือว่าตัวถังเก็บน้ำแล้วก็ปั๊มน้ำเป็นมิตซูบิชิ350
อ่า ครับ อืม ครับ ครับผม ครับ ครับ
วัตต์เนาะเดี๋ยวจ่ายเงินเลยจบเลย
ใช่เอาดิพี่เอาเลยไหมจ่ายเงินได้เลยไหม
ได้เลย
เดี๋ยวผมทำรายการให้ครับ
โอเคอ่ะ
โอเค
พอ
อันนี้อีกงานหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นในบ้านอยู่แล้วคือเห็นคุณลงตารางไว้พอแล้ว
ผมทดสอบอยู่
เดี๋ยวพูดให้จบก่อน
ทดสอบอยู่
ก็คือฝากบอกพี่ช่างพี่ผู้รับเหมาอยากให้มาเดินในงานเพราะว่าไม่ใช่อะไรคือคุณสามารถมาหาพวกวัสดุต่างๆที่ไม่จำเป็นต้องเป็นชิ้นงานดิบอ่ะอย่างเช่นงานอลูมิเนียมมันต้องมีงานอะไร
ครับ ถูกต้อง ใช่ อันนี้ผมเจอมาหลายรอบแล้วอลูมิเนียมเนี่ยพอใช้ไปสักพักหนึ่ง 2-3 ปีเนี่ยไอ้พวกเขาเรียกว่าแต่ก่อนมันเป็นซิลิโคนยิงเนาะแล้วพอมันยืดหยุ่นหรืออะไรเงี้ยน้ำมันเข้า
ยืดหยุ่นแบบไหน
แบบนี้
ซึ่งอย่างเช่นของเนี้ยจะเป็นแบรนด์ที่ชื่อว่าซีสต้านะครับแล้วก็จะเป็น polymer sealant นะก็คือสามารถที่จะเอาไป seal ตามขอบประตูหน้าต่างอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับแล้วก็จะมีความยืดหยุ่นที่มากขึ้นนะครับกว่าอะคริลิกปกติทั่วไป
ใช่ ครับ บ้านเมืองไทยเราเนี่ยมันร้อนชื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันยืดหดยืดหดอ่ะมันแตกน้ำก็จะเข้าแต่ตัวเนี้ยทำสะพานโค้งได้ไหนคุณโชว์สะพานโค้ง
ครับ อ๋อ โอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นเอาแต่เอาเป็นว่าอันนี้เราพูดไปเยอะแล้วไปย้อนดูคลิปได้เฮ้ย
อันนี้เขาโชว์ให้เลยมันยืดหยุ่น เฮ้ย
ย้อนดูคลิป Theroommaker เองแต่ที่กำลังจะสื่อคือถ้าพี่ช่างพี่ผู้รับเหมานะครับมาที่งานนี้นะซื้อในงานนี้ไปเลยมันคุ้มกว่าเพราะว่ามันก็จะมีพวกแบบบัตรกำนัลส่วนลดชิงทองอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้แวะเวียนมาที่งานนี้
ซื้อ พันหลอดเลย
เฮ้ยซื้อไปทำไม
เพื่อ ให้ได้ทอง
ว้า
แล้วทองที่นี่เขาเอาไปขายเขาได้ราคาเท่ากับราคาตลาดด้วยนะ
สามารถมาอัปเดตนวัตกรรมดีๆได้นะครับแล้วก็สามารถได้โปรโมชั่นดีๆคุ้มๆไปได้นะครับ ผมว่ามันเริ่มพลุงพลังแล้วตอนนี้มันมีของซื้อเต็มไปหมด
เฮ้ยไอ โคมไฟมันโอเคนะคือตอนแรกอะเอาจริงๆบอกจริงๆในมุมดีไซเนอร์เราไม่คิดว่าดีไซน์ไฟแบบนี้มันจะเท่ไง
อ่ะ ครับ อ่ะ
มันก็มีแบบเท่ๆมานะแบบเนี่ยที่เป็นเชือกๆสมมติคุณจะคลอดลูกอะคุณโหนงี้ได้เลยนะ
คนละเชือกกันนะเป็นแบบเหมือนเขาใช้เป็นไม่ใช่เป็นแกนเหล็กอ่ะเขาใช้เป็นเหมือนเชือกเป็นดีไซน์เขา
อ๋อ อ๋อ อ่า แต่พอดีตะกี้วางเนี่ยเจอนี่
อะไร
ว่าจะซื้อไปฝากอาม่าซะหน่อย
ที่ตีเหรอ
เออมันแบบมันโอเคนะแล้วก็แบบว่า
เป็นตี่จัวเอียไฟฟ้า
เสียบพวก USB อะไรเงี้ยนะครับ
ก็ปลอดภัยขึ้น
แล้วก็พวกธูปพวกอะไรเงี้ยอาม่าผมแบบจุดแล้วลืมไงอัลไซเมอร์ไงจุดแล้วมันอันตราย
อ๋อ อันตรายอ่ะ
อย่างนี้ก็จะปลอดภัย
อันนี้ผมได้ติดไม้ติดมือมาแล้วนะครับรางปลั๊กไฟใช้ทุกบ้านอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นพวกหลอดไฟที่เป็นดีไซน์เขาก็มีเหมือนกันเป็นเหมือนหลอดเอดิสันนะเป็นเหมือนทำเลียนแบบหลอดสมัยก่อนมาก็จะมีความสวยงามด้วยแล้วก็ประหยัดไฟใช้งานได้ยาวนานด้วยนะครับสวยงามด้วยนั่นเองครับ จุดแวะมันเยอะไงไหน
จุดแวะมันเยอะตอนนี้อยากซื้อตัวใหม่ละแต่ว่าตัวเก่ามันไม่เจ๊งสักทีไง ก็คือแบบพวกเนี้ยพวกพ่อบ้านควรจะมีแบบว่าติดบ้านไว้นะ
สายพ่อบ้านนะครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงพวกอุปกรณ์เนี่ยตัดกิ่งไม้นะครับ Universal Brush เป็นเครื่องทำความสะอาดอัตโนมัติก็สามารถซื้อติดบ้านไว้ได้เลยนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบของแบรนด์อยู่เหมือนกัน
เครื่องปิ้งขนมปัง 13,000 ขนมปัง5 บาท กว่าจะคืนทุนนี่น่าจะชาติหน้า
ไม่ใช่แต่เราแค่กำลังจะมาบอกว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับมางานนี้นะครับก็คือไทยวัสดุ
ครับ
x BNB Home Expo 2024 ต้องบอกว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของงาน Expo แบบนี้อยู่แล้วคือการที่ควบรวมเอาแบรนด์ที่น่าเชื่อถือมีสินค้าที่มีคุณภาพ
ครับ มาที่เดียวจบ
ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ว่าคุณจะชอบสินค้าหมวดหมู่ไหนเครื่องมือช่างวัสดุตกแต่งบ้านวัสดุที่ใช้ในบ้านอุปกรณ์เคมีมันมีครบรวมถึงพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบนี้
ครับ มีครบ ทุกเรื่องเกี่ยวกับบ้าน
บางทีครับเราต้องการที่เขามีการ service หลังการขายด้วยบางคนมีคำถามเยอะมากมายเลยว่าจะไปติดตั้งยังไงขนส่งไปที่หน้างานไหมใช้แล้วต้องใช้ยังไงแล้วมันอยู่ได้กี่ปีแล้วถ้ามีปัญหาขึ้นมาจะ
ครับ
service ยังไงจะมีการดูแลหลังการขายไหมอะไร
มีปัญหาขึ้นมาก็ซื้อใหม่สิ
<laughs> อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณต้องมางานดีๆแบบนี้แล้วคุณก็จะได้สาระความรู้ด้วยและคุณก็ได้โปรโมชั่นคุ้มๆไปด้วยเรียกได้ว่ามางานเดียวคุ้มค่ามากเลยนะครับ
ครับ ใช่เลย
นี่แนะนำเลยว่าถ้าเดินทั้งงานเหนื่อยๆแล้วนะครับมาจบกันที่มุมเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ดีกว่าได้นั่งพักด้วย
ครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างจะสูงทีเดียว
ราคาไหนบอกงานนี้ราคาเบา
หมอ นใบเดียวนี่ 4,800
ไม่ใช่มันคือเซตนี้เขาติดราคาไว้ที่หมอนก็คือลองมาดูได้ว่าอันไหนที่คุณผู้ชมถูกใจแต่ของบางอย่างมันจะต้องมาจับมันต้องมาดูของจริง
อ๋อทั้งเซ ต ครับ คือวัน ใช่วันที่เราถ่ายเนี่ยวันศุกร์คลิป on น่าจะมาวันอาทิตย์เนาะก็คงจะได้เห็นแล้วก็งานเขาจัดถึงเมื่อไหร่
ใช่ ต้องบอกว่างานนี้นะครับจัดจนถึงวันที่ 6 ตุลาคมนี้นะครับแล้วก็เวลาเนี่ยก็คือมาได้เลยตั้งแต่เวลา
ครับ
10 โมงเช้าจนถึงประมาณ 4 ทุ่มนะครับ
เลิกงานยังมาทัน
มาที่ไบเทคบางนานะครับฮ101 จนถึงฮ
ครับ
103 นะครับ แวะเวียนเข้ามาได้เลยหาสัญลักษณ์ของงานนะครับ ที่เป็นไทวัสดุ x BNB Home Expo 2024 นะครับ
ครับผม
รับรองว่าโปรแรงเพื่อบ้านเนี่ยลดแบบคุ้มๆ จุกๆ ไปเลย ถ้ายังรู้สึกว่าส่วนลดมันยังไม่คุ้มค่าพอ
มีอีกมีอีก
คุณก็คือไปดูส่วนลดต่างๆ ความคุ้มค่าต่างๆเนี่ยเขามีเป็นคุ้มที่
อ๋อ
1 คุ้มที่ 2คุ้มที่ 3 คุ้มที่ 4
ครับก็คือจะมีเหมือนซื้อในงานแล้วก็ยอดสะสม
ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งคุ้มนะครับยังไงก็เป็นเสน่ห์ของงานประเภทงาน
ครับ
Expo อยู่แล้วนะครับ และยิ่งคราวนี้นะครับ ไทวัสดุก็จับมือกับ BNB Home เนาะ
วันเนี้ยมันมีการที่มารวมตัวกันแล้วเราให้เราซื้อที่เดียวจบเลย
เหมือนการจัดปาร์ตี้ขึ้นมาแล้วปาร์ตี้เป็นเหมือนปาร์ตี้ผู้กล้าอารมณ์ประมาณว่า ผู้รับเหมาจับมือกับเจ้าของบ้านก็มาเดินได้ผู้รับเหมามากับดีไซเนอร์มากับเจ้าของบ้านก็มาเดินดูได้นะครับยังไงนะครับไอเดียของ
ใช่ ครับ
Theroommaker ก็อาจจะลาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกิจกรรมดีๆที่เราบอกไปแล้วนะครับว่า Open House นะติดตามข่าวสารได้ใน Facebook ของ Theroommaker นะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่หิน
ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ไปหายเหนื่อยแล้วไปเดินดูกันต่อ
ไม่เอาอ่ะจะซื้อหมอนนั้นเนี่ย
<laughs> 4,800
4,800เนี่ยอันนี้
พอแล้ว